สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่สำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์อีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันนี้จะมาอัปเดตสต็อกในส่วนของรถ ppv นะครับในส่วนของตัว Fortuner แล้วก็ mux นั่นเองนะครับใครที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับช่วงนี้ก็ใกล้ๆปลายปีแล้วมีแผนที่จะไปเที่ยวกับครอบครัวช่วงปีใหม่ห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมอัปเดตสต็อก ppv จุใจเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวของทางเพชรยนต์นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่คันแรกเลยแล้วกันนะครับคันใกล้ๆผมนี้นะครับจะเป็นต้องบอกเลยว่าคันนี้จะเป็นสายลุยสายป่าสายตั้งแคมป์นะคันนี้ผมแนะนำนะครับคันนี้จะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับได้ชุดแต่งออฟโรดเต็มที่เลยสำหรับคันนี้นะครับเรียกได้ว่า full option นะครับมาเต็มเลยครับคานหน้ากันชนล้อเต็นท์ผ้าใบครบระบบสื่อสารอินเตอร์คอมจัดเต็มนะครับมาด้วยเลขไมล์ที่ไม่เยอะนะครับคันนี้ไมล์อยู่หลักหมื่นราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะครับผมนะเป็นรถของบอสเราเองนะฮะนี่นะครับพร้อมขายนะครับรอเจ้าของนะครับมาสู่ขอนะครับคันนี้มีคันเดียวในร้านที่เป็นสเปคแบบนี้นะฮะหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้อ่ะคันต่อเอาคันไหนดีอ่ะคันนี้เลยแล้วกันนะมามาคันนี้สำหรับ Legender นะครับเหลืออยู่สองคันนะครับคันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับไมล์ห้าร้อยโลนะครับราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบ warranty ศูนย์ยังมีเหลือได้เป็นสีขาวดำนะครับสำหรับ Legender ทะเบียน สามสามเจ็ดสาม ส่วนอีกคันหนึ่งที่ยังอยู่ก็ สามสามเจ็ดสอง นะครับมีอยู่สองคันอีกคันหนึ่งไมล์หกร้อยนะครับอ่ะถัดมาคันนี้จะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ไมล์ หกหมื่นสี่พัน นะครับสีขาวดำนะครับ Black Top นะครับคันนี้ไมล์น้อยรถสเปคเดิมนะสำหรับ ที อาร์ ดี คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน บาทนะครับล้านสองคันต่อมาปี สิบแปด เหมือนกันนะครับคันนี้จะมาพร้อมชุดแต่งในส่วนของตัวกระจังล้อนะครับแล้วก็ลวดลาย Kevlar ภายนอกภายในนะสำหรับคันนี้ดูอย่างกระจังด้านหน้านะครับเจ้าของเดิมตกแต่งมานะมีชุดสเกิร์ตมาให้ด้วยล้อแลนโซ่ขอบ ยี่สิบ นะครับล้อแม็กแลนโซ่ที่จับเปิดมือเปิดเนี่ยเป็นลาย Kevlar นะครับคันนี้มีติดในส่วนของตัวขอบคิ้วไฟท้ายนะครับ นี่ แล้วก็ด้านท้ายปกติมันจะเป็นคาดโครเมียม แต่นี้ไปทำเป็นสีดำนะครับ ด้านท้ายก็มีในส่วนตัวสเกิร์ตนะครับ ไมล์หกหมื่นห้าพันคันนี้นะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท นะครับสำหรับคันนี้ อ่ะคันต่อมาถัดมานี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบหก แล้ว นะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสี่ นะครับ แต่มีเข้ามานะ เห็นแวบๆมีเข้ามาอีกหนึ่งคัน รถรถรอเข้าไมล์แสนสอง สเปคนี้เลย ไมล์แสนสอง ถือว่าน้อยสุดที่เรามีแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจหา fortuner สเปคนี้แต่ไมล์ไม่สูง เดี๋ยวถ้ารถเข้ามาเดี๋ยวรีวิวอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับ ไมล์แสนสองถ้าจะไม่ผิดนะ อันนี้ก็รถเอาลูกค้าเอาไปลองนะครับ มันเลยเว้าไว้นะครับ อันนี้สเปคเดียวกันนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสี่นะครับ ส่วนคันนี้ก็ ไมล์แสนเจ็ดราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะสำหรับคันนี้ เป็นตัว All New นะปี สิบหก เป็นรถหน่วยงานนั่นเองนะอาถัดมา จะเป็นในส่วนของตัว โฉมแชมป์ นะครับ เป็นตัว Midnight Shine นั่นเองนะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้เป็นรถปี สิบห้า เป็นตัว สองจุดห้า วี นะครับ อ่าเป็นตัวขับ สอง ด้วยนะ ขับ สอง ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นสีขาวนะครับ คันนี้ ยังไม่ติดจองนะครับ สนใจก็ให้รีบเลยนะครับ คันนี้ได้ล้อล้อเดิมภายในสีดำนะครับ เกียร์ออโต้นี่ให้ดูนิดนึง นะครับ โฉม Midnight Shine ภายในจะเป็นสีดำแบบนี้ นะ อ่า สวยนะครับ Midnight Shine นี่ด้านหลังเบาะหนังสีดำนะ
เหมือนพี่โอ๊ตเพิ่งรีวิวไปใช่ไหม
อ่านี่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  เดี๋ยวไปหยอดน้ำมันให้ <laughs> นะนี่ภายในสีดำสำหรับ Midnight Shine คันนี้ นะครับ อ่าหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ก็ ส่งอยู่ประมาณ หกแสนตีไปเจ็ดแสนก็ส่งอยู่ประมาณสักหมื่นสาม หมื่นสามหมื่นสี่นะครับ คันนี้ นะอ่าไปดูกันต่อ เดี๋ยวจะพาดูกันให้จุใจเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ต้องการหารถนะ ติดต่อเลยผมขึ้นเบอร์ให้ด้านล่างนะครับ สนใจคันไหนให้เข้ามาดูรถได้ เราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะอ่ะสำหรับคันนี้ ก็เป็นโฉม แชมป์อีกเช่นกันนะครับ คันนี้รู้สึกจะเป็นปี สิบสาม นะ ถ้า ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับ เราจะมีปี สิบสาม ปี สิบสี่ ราคามันก็จะ อยู่ประมาณมันจะมี อาจจะมี ห้าเก้าเก้า แล้วก็ หกสามเก้า นะส่วนคันนี้ทะเบียน สี่ห้าศูนย์ห้า เดี๋ยวให้กราฟิกก็ขึ้นรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับรถคันนี้ยังอยู่ ยังไม่ติดจองนะครับเป็นสีบอล นะครับคันนี้นะสภาพสวยเลย นะ ส่วน Mu X นะครับปี สิบเจ็ด ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไมล์แสนสามนะครับคันนี้ หกศูนย์หนึ่งศูนย์ รถยังไม่ไปไหนยังอยู่ นะเหลือเหลือเหลือคันหนึ่งก็คือคันนี้แหละ นะถ้าจะไม่ผิดอ้อมีคันหลายคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพามาดู อ๋อโฉมนี้เหลือคันนี้ นะ อ่าเดี๋ยวไปไปไปนู่นก่อนดีกว่า เดี๋ยวไล่ไล่ไล่ไปเลย คันนี้ก็เป็น Midnight Shine นะครับคันนี้เป็นปี สิบสี่ นะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสองสิ่งที่ได้มาแตกต่างจากคันนู้นสีขาวคันนี้ได้ล้อแม็ก ขอบ ยี่สิบ แต่ไมล์แสนสองไมล์น้อย นะครับ Midnight Shine ภายในเป็นสีดำเหมือนกันนะครับนี่เบาะปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction นะนี่เปิดดูเลยอ่านะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับคันนี้ Midnight Shine คันนี้สวยคันนี้บอกเลยสวยมากนะครับสนใจรีบจับรีบจอง นะทะเบียน แปดหนึ่งแปดเจ็ดสอง กรุงเทพมหานครนะครับนี่นะสวยสวยนะฮะ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมนะครับการันตีโครงสร้างเลย นะครับอันนี้คือภายในเดิมของเขา นะฮะ นี่ นะฝากไว้อ่ะไปดูกันต่อ นะเดี๋ยวจะพาเดินดูให้หมดเลยสำหรับรถ ppv นะครับอ่ะคันต่อมาเป็น Mu X นะครับ คันนี้ เป็นปีถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปี สิบสี่ นะครับคันนี้เป็นปี สิบสี่ เดี๋ยวขึ้นกราฟิกอีกทีหนึ่งทะเบียน เจ็ดสองหกสาม นะครับ คันนี้รถยังอยู่เหมือนกันนะครับถ้าใครต้องการลดราคาที่ drop ลงมานะครับคันนี้น่าจะ หกแสน กว่า นะถ้าผมจำตัวเลขจำไม่ได้นี่ต้องขออภัย นะครับถ้าเป็นปี สิบเจ็ดอ่ะมันอยู่ที่ เจ็ดห้าเก้า นะคันนี้น่าจะ หกแสน กว่า นะ รอเจ้าของนะครับหรือจะเป็นคันนี้นะ นะครับ Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะครับปี สิบเก้า ไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน นะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับฟังไม่ผิดครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นสีดำเป็นหน้า Dionic นะครับนี่สวย สวยเลย นะครับไมล์น้อยด้วย นะสีดำคันนี้นะครับต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมให้ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวส่งรายละเอียดรถเพิ่มเติมไปให้นะครับ อ่าส่วนคันนี้สีช็อกโกแลตนะฮะเป็นตัว สามจุดศูนย์ นะครับคันนี้ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทปี สิบสี่ ไมล์แสนแปด ยังไม่มีเจ้าของ คันนี้ ใครที่ชอบสีรถไม่เหมือนใคร นะและไม่ชอบให้ใครเหมือนผมแนะนำคันนี้เลย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มปกติเลย นะ นี่
มีโปรอะไรบ้างคะ
แล้วก็ในส่วนของอ่ะ พูดถึงเรื่องจัดไฟแนนซ์โปรโมชั่น ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับส่งรถสไลด์ทั่วประเทศ นะครับ ขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วัน ก็มี หรือจะเป็น ช่วยผ่อน หก เดือนก็มี นะฮะสนใจแบบไหนก็โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ นะ อ่านะอ่าดูกันต่อตรงนี้จะเป็น fortuner อีกแหละคันนี้ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แสนสี่นะครับ
อันนี้มันรีโว
อ้าว ตายแล้วอันนี้มุกปะเนี่ยน่าจะมุกแหละอ่าไหนๆก็พูดแล้วเอาสักหน่อย สองจุดแปด จี Revo แถมให้หกห้าเก้าปีสิบเจ็ดก็ว่าอยู่เลขใหม่ ก็ว่าราคา Fortuner มีราคานี้ด้วยเนี่ยอ่ะหกห้าเก้า Revo มีหลังคา นะฮะอันนี้รีวิวไปแล้ว นะครับยังไม่มีเจ้าของ นะเอาไปใส่มุกให้ด้วย รีวิวเยอะเกิน นะก็ว่าราคาแปลกๆอ่ะนี่ Fortuner คันนี้ไมล์แสนสามปีสิบหกคันต่อมาคันนี้ก็ นะไมล์แสนเจ็ด คันนี้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ไมล์เท่าไหร่นา อ้าวล็อกนะครับ ก็คันนี้แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันก็ไมล์อยู่ประมาณ แสนเจ็ดนั่นแหละคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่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 อ่ะมาดูกันต่อเนี่ยตรงนี้จะเป็นเวิร์ก Fortuner นะครับ คันนี้หกแสนเอ้ยแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันแสนหก คันนี้ไมล์แสนหกเหมือนกันสองคันนี้นะครับ ราคาไมล์ไม่ไม่เยอะไมล์ไม่เยอะมาก นะส่วนคันนี้ ไมล์แสนสี่อ่ะย่อมเยาลงมาหน่อยราคาไล่เลี่ยกันนะครับไมล์ไล่เลี่ยกันนะครับเลือกอยู่ที่ว่าเราจะเลือกคันไหนชอบคันไหนถูกชะตาเลขอะไรเอาไปซื้อหวยนั่นก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะช่วยเขาปัดฝุ่นไปด้วย นะครับ ปีสิบหกนะครับ ไมล์แสนเก้านะครับคันนี้ ทะเบียน หนึ่งหกหนึ่งสี่กรุงเทพมหานครนะครับสำหรับคันนี้ นะอ่านะนี่อ่ะมาดูกันต่อสำหรับคันสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะฮะ คันนี้จะเป็น สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบแปด ไมล์ แปดหมื่น โล นะครับ คันนี้ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โลนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับ นี่คันนี้คันเดียวเลยที่เป็น สองจุดสี่ ขับสี่นะครับมีคันเดียวในร้านจอดอยู่ตรงนี้นะครับจำทะเบียนไว้นะครับ สองสี่ สี่แปดแปด นะครับผมใครที่หาอยู่ก็ไม่ควรพลาด นะครับผมก็วันนี้เราก็อัปเดตในส่วนของตัวรถ ppv นะครับอ่าเราอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้สต็อกเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลูกค้านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สนใจรถนะครับ ติดต่อมาเลยเบอร์ผมขึ้นให้ด้านล่างนะครับ ติดต่อเข้ามาติดต่อโอ๊ตเพชรยนต์นะครับผมชอบคันไหนเลือกคันนั้นแล้วก็ จัดไป นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอฝากนิดนึง นะครับ ในเรื่องของโปรโมชั่นผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ โปรโมชั่นของทางร้านดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับเนี่ยได้เลย สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะครับ ส่งรถ <coughs> ขอโทษ ส่งรถสไลด์ทั่วประเทศก็ยังมีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโปรช่วยผ่อน หก เดือนนี่เราก็มีนะ อันนี้มาโปรช่วยผ่อนนะครับ ตาลูกวาวเลย นะครับ ห้ามพลาดนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ